ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเลขธูปลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกแปด แนวทางเลขธูปลาวพัฒนางวดนี้ หนึ่ง ห้า ห้า ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ